ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้วันที่บันทึก ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มันเป็นวันเริ่มแรกหนังสือเล่มที่ห้า เพราะว่าหนังสือเล่มที่ห้าต้องรีบทำตั้งแต่เวลานี้บันทึกเสียงไว้ และก็ให้เจ้าหน้าที่คัดลอก ความจริงการบันทึกวันนี้ก็ป่วยวานนี้ป่วยมาก ตอนต้นเอ่อตอนปลายของ เล่มที่สี่ ป่วยมากไปหน่อย ฉะนั้นตอนที่แล้วการบันทึกยังพลาดเพราะไม่มีหนังสือมา เอาแต่ความจำลิ้นกับริมฝีปากไม่ประสานกัน ใจก็พลาดพลาดไปจุดหนึ่ง นั่นคือโคศกเทพบุตร ลงมาเกิดในหญิงท้องหญิงแพทย์สยาแล้วเขาก็นำไปทิ้ง ร่างกายก็ชุมนุมกันหวังจะกิน แต่ว่าเพราะอาศัยบุญที่ต้องเป็นมหาเศรษฐี จึงเทวดาคุ้มครองไว้ ก็พอดีตอนเช้าท่านมหาเศรษฐีไปเฝ้าพระราชา ไม่พบปุโรหิตเข้าเขาถามว่าอาจารย์ วันนี้จะมีอะไรไหมหรือเมื่อคืนนี้มีอะไรไหม ท่านปุโรหิตก็บอกว่าเด็กที่เกิดเมื่อตอนวันนี้ จะเป็นมหาเศรษฐีต่อไปในวันหน้า พอดีเวลานั้นท่านมหาเศรษฐีปัญญาท่านตั้งครรภ์อยู่ จึงให้คนใช้ไปดู ว่าคลอดบุตรหรือยัง เมื่อเห็นว่ายังก็ให้สั่งไปค้นคว้าถามว่าใครลูกใครเกิดคนนี้บ้าง ให้ซื้อมา แต่ก็เป็นการบังเอิญเขาไปเจอเจอเด็กเกิดในวันนั้นที่เขาไปทิ้งก็เลยไม่ต้องซื้อ ให้รวมความเรื่องโคศกเทพบุตรการเกิดของเขาเป็นอย่างนี้ ในตอนที่แล้วพลาดไปก็ต้องขออภัยบรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงพูดเรื่องพระสูตร พระสูตรก็รู้สึกว่าจะเป็นของง่ายในการฟัง แต่รู้สึกว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท สนใจน้อยไปนิดหนึ่ง เพราะว่าไปฮิตบางทีเห็นว่าพระสูตรเก่าก็ได้เพราะฟังกันมาบ่อยๆตอนนี้ไปก็จะละสูตรเดิม มาตั้งสูตรใหม่ แต่ไม่ได้ตั้งแข่งขันกับพระพุทธเจ้า สูตรแปลว่าเรื่อง นี่ก็ว่าตั้งเรื่องใหม่คือเรื่องของความฝันและนิทาน เอาเป็นนิทานดีกว่าความฝันยังไม่แน่คำว่านิมิตหมายถึงความฝัน ตอนนี้คนฟังถ้าบางท่านอาจจะคิดคิดมากไปหน่อย ตอนนี้ไปก็เป็นเรื่องของนิทานนิทานตลอดเล่มสี่ ขอโทษนิทานตลอดเล่มห้าดีไม่ดีก็จะเป็นนิทานอีกที่กี่เล่มกี่เล่มก็เป็นนิทาน ว่ากันเป็นนิทานซะเลยก็หมดเรื่อง และเรื่องของนิทานบรรดานักปราชญ์ทั้งหลายและช่างคนช่างคิด ก็จงอย่าคิดว่าเป็นความจริง เว้นไว้แต่ส่วนใดที่บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง อันนั้นขอยืนยันว่านับถือว่าเป็นเรื่องจริงได้ เรื่องใดที่ไม่ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงให้ถือว่าเป็นเรื่องนิทาน และนิทานนี้ก็เลยโปรดจะจับผิดจับถูกกัน ถ้าจับอะไรมันก็ผิดมานั้นคำว่าผิดหมายถึงไม่ถูก นิทานเขาไม่ได้พูดให้จำ เขาพูดให้ฟัง ฟังเพื่อเป็นการแก้กลุ้มบ้าง ฟังชวนกลุ้มบ้าง เรื่องไหนไม่ชอบจังมันไม่ชอบใจฟังเรื่องนั้นก็ชวนกลุ้ม เรื่องไหนชอบใจฟังเรื่องนั้นก็แก้กลุ้ม ในตอนนี้ให้ชื่อว่าเหตุที่เกิดแผ่นดินไหว นั้นผู้ที่คัดลอกก็คัดลอกสั้นๆตามนี้นะ เขียนพาดหัวเรื่องว่าเหตุที่เกิดแผ่นดินไหว เวลานี้ปรากฏว่าแผ่นดินไหวหลายแห่ง ในรัสเซียไหวแผ่นดินแยกไม่ใช่แยกแผ่นดินยุบ ก็เป็นเหตุให้คนตายเป็นหมื่นเมืองจมไปทั้งเมือง ประเทศจีนก็แผ่นดินไหวแผ่นดินยุบ ก็เสียหายมากคนก็ตายมาก ในการก่อนๆจากนี้ประเทศต่างๆเขาน้ำท่วมฟิลิปปินส์น้ำท่วมบ้างบังคลาเทศน้ำท่วมบ้างอินเดียน้ำท่วมบ้าง อเมริกาน้ำท่วมบ้างเสียหายมากมาย แต่คนไทยก็ยิ้มท่วมเล็กน้อยไม่เป็นไรจ้ะ แต่ตอนนี้น้ำก็สงสารคนไทย คือน้ำท่านเป็นแม่เขาเรียกว่าแม่คงคา แม่จะมีความเมตตาปราณีในโลกแม่ต้องมีพรหมวิหารสี่ไม่อคติ ฉะนั้นในแม่ให้บังคลาเทศบังคลาเทศได้แม่ก็ให้ประเทศไทยได้ แม่ให้อินเดียได้แม่ก็ต้องให้ประเทศไทยได้ แม่ให้ฟิลิปปินส์ได้แม่ก็ต้องให้ประเทศไทยได้ รวมความว่าในฐานะที่อยู่เอเชียด้วยกันก็ควรจะแบ่งกัน ฉะนั้นปีนี้ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แม่จึงปรากฏขึ้นที่ภาคมันภาคกลางด้วยภาคใต้ด้วย ภาคกลางก็มีความรุนแรงตามสมควรอย่างวัดท่าทรงถูกน้ำสองระลอก ต้องสิ้นค่าใช้จ่าย สงเคราะห์เด็กที่เรียนหนังสือทั้งหมดเทอมละล้านเศษสามเทอมสามเทอมสามล้านเศษ ไม่ช่วยเธอก็ไม่ได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพ่อแม่ของเธอถูกน้ำท่วม เอาตัวเกือบจะไม่รอด อะไรบ้างที่มีติดตัวอยู่บางทีก็ไม่ได้ไปส่วนที่ได้จริงๆก็ผ้านุ่งผ้าห่ม ก็มีบางบ้านแค่เสียหายแต่ของ ของไม่มากบางบ้านก็มากบางบ้านก็น้อย รวมความว่านาที่ทำไว้หรือพืชไร่ที่ทำไว้ไร้ผล ก็ทำให้คนจนไปพักหนึ่ง ในเมื่อเด็กตาดำๆแล้วก็เลี้ยงอยู่แล้วก็เลยต้องเลี้ยงต่อเลี้ยงพิเศษกันสามสามเทอม เทอมละล้านเศษตามงบที่ตั้งไว้ตามความเป็นจริง ทั้งนี้ไม่ใช่ค่าอาหารอย่างเดียวนะค่า ค่าครูผู้สอนผู้จ้างครูมาสอนที่ยังไม่ได้คิด คิดค่าเสื้อผ้าค่าหนังสือเรียนอุปกรณ์การศึกษาค่าอาหารการบริโภค เลี้ยงกันทั้งหมดเลี้ยงกันจริงๆอย่างนี้เทอมละล้านบาทเศษ สามเทอมสามล้านบาทเศษ เป็นนววัดท่าทรงก็น้ำท่วมในเมื่อที่อื่นเขาท่วมเลยคนน้ำท่วมไม่สามารถจะไปช่วยคนน้ำท่วมได้ เพราะตัวเองก็ช่วยตัวเองไม่ไหว แต่เงินเดือนสามล้านบาทเศษก็ไม่มีเงินในคงคลัง เป็นเงินที่ขอร้องให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและลูกหลานสงเคราะห์ ท่านก็ตั้งใจสงเคราะห์กันมาดีขอขอบคุณท่านและโมทนาด้วย ขอทุกท่านอย่าปราศจากความทุกข์มีแต่ความสุขมีแต่ความร่ำรวย ต่อไปก็ไปคุยกันเรื่อง แผ่นดินไหว เมื่อน้ำท่วมมาถึงประเทศไทยได้เมื่อก่อนน้ำท่วมเขาเรายิ้ม พอน้ำท่วมเรานักตุนยิ้ม นักตุนไม่ใช่พ่อค้านะ ไม่ใช่นักตุนประเภทไม่ใช่พ่อค้านี่ยิ้ม แต่พ่อค้าที่ถูกน้ำท่วมก็ไม่ยิ้ม พ่อค้าที่ไม่ถูกน้ำท่วมก็ยิ้ม แต่ว่าต่อไปก็ปรากฏชัดมาอีกคือแผ่นดินไหว ในเมื่อน้ำน้ำท่วมตามประเทศได้ประเทศเราเขาก็ท่วมได้มาแล้ว ต่อไปแผ่นดินไหวต่างประเทศแผ่นดินไหวเราจะมีไหมล่ะ แผ่นดินไหวเล็กน้อยไม่ต้องพูดกันเอากันแผ่นดินไหวใหญ่ ไหวแล้วมันพังเป็นเมืองเมืองมีคนตาย จงอย่าลืมว่าเราก็อยู่ในโลก เขาก็อยู่ในโลก รัสเซียกับไทยไม่ห่างไกลกันนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติจีนชาติไทยเป็นพี่น้องกัน ในเมื่อพี่ดินถล่มแล้วน้องล่ะ จะถล่มไหม ได้อาศัยเหตุสำเร็จการในบรรดาท่านพุทธบริษัทต่อไปจงอย่าประมาท จงอย่าคิดว่าเหตุร้ายอย่างนี้จะไม่มีกับเรา ก็แล้วก็จงอย่าตื่นตัวว่ามันจะมีซะเลยทีเดียว เราต้องพร้อมไว้ถ้ายังไม่มีจะทำตนแบบไหน ถ้าบังเอิญเหตุร้ายอย่างนี้เกิดขึ้นเราจะทำแบบไหน พร้อมไปเสียก่อนจะได้สะดวก ตอนนี้มาว่ากันว่าเหตุที่แผ่นดินไหวมันมาอย่างไง นี่ก็ต้องขอย้อนเรื่องไปนิดหนึ่ง ตามพระสูตรท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่ามีเหตุแปดประการ เกิดจากธรรมชาติอย่างหนึ่งอาตมาขอเอาเฉพาะธรรมชาติอย่างเดียว อีกเจ็ดประการยังไม่พูดกันและจะไม่พูดต่อไป เพราะเป็นเรื่องของพระสูตร จะเข้ากับนิทานกันก็ไม่สะดวกนัก เรื่องของธรรมชาติ อาตมาก็จำพศไม่ได้จำเดือนไม่ได้ ผู้คัดลอกจากเสียงเป็นตัวหนังสือถ้าจำได้ลงไว้ด้วย ว่าปีไรเดือนไรที่ไปอเมริกาครั้งแรก ทัวร์นำไป แวะ ไปเขาไปพาไปแวะที่ฮาวาย เวลานั้นก็ดร.ปริญญาไปด้วยกับเมียว ดร.ปริญญานุตาไลนี่เป็นผู้ชำนาญการในด้านธรณีวิทยา เรียนมาโดยตรง มาถึงตอนเย็นเธอก็เหมารถเช่ารถเก๋งก็มาคันหนึ่ง พาไปเที่ยว จึงถามว่าด็อกเตอร์ที่มาในธุระอะไรมีธุระอะไรหรือเปล่า เธอก็บอกว่ามีธุระ ฝรั่งจ้างให้หาเหตุหาผลแผ่นดินไหว ว่าแผ่นดินไหวเหตุผลมาจากอะไรบ้าง ก็ถามเธอเธอก็ตอบว่า มาจากลมพัด ลมกระแทกใต้ดินทำให้แผ่นดินไหว แล้วก็คุยกันเรื่องอื่นต่อไปคุยอะไรบ้างก็หลายปีแล้วไม่ได้คิดจะพูดเรื่องนี้ เวลามาพูดเข้าก็มานึกได้เลยพูดไม่รอบคอบแน่ เข้าใจว่าเขียนลงธรรมิโมกข์ไปแล้ว แต่ว่าธรรมิโมกข์ก็หายากหน่อยเพราะมันหลายเล่มเล่มอย่างนิดอย่างนิดอย่างหน่อยจะมารวมมาที่นี่ ก็รวมความว่าพอตกกลางคืน เวลาจะนอนก็ปรากฏว่าเห็นพระท่าน พระท่านก็มาอธิบายเรื่องเหตุของแผ่นดินไหว ท่านก็กล่าวว่าแผ่นดินมันเป็นร่อง เมื่อลมกระแทกร่องภายใต้แผ่นดินแล้วก็แผ่นดินไหว ฟังแล้วก็ยังไม่เข้าใจ แต่ก็ไม่เป็นไร ในเพราะเมื่อพระท่านบอกแบบนั้นก็เชื่อท่านเพราะพระไม่เคยตัดอะไรผิด ต่อมาวันรุ่งขึ้นก็เดินทางไปอเมริกา ไปลงที่แคลิฟอร์เนียที่ แอล เอ พอตกเช้า ฉันข้าวเสร็จ โมงเช้าเสร็จเสร็จก็เสร็จ เข้าห้อง พอเข้าห้องปั๊บก็เห็นพระท่าน ท่านถามว่ายังสงสัยเรื่องแผ่นดินไหวที่ลมกระแทกใช่ไหมล่ะ ลมกระแทกดินก็ตอบทำไมใช่ กราบเรียนท่านว่าที่สงสัยก็สงสัยมาก เพราะถ้าเป็นโพรงใต้ดิน ไม่มีทางที่ลมจะเข้าไปได้ และทำไมจึงเกิดมีลมกระแทกดินทำให้แผ่นดินไหวลมขนาดนี้แสดงว่าแรงมาก ท่านก็ตอบว่าเอางี้ก็แล้วกัน เธอใส่กลอนเสีย เวลานี้เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าสิบห้านาที ตั้งใจไปกับฉัน ฉันจะพาไปชมจะกลับกันจริงๆใกล้สิบเอ็ดโมงหรือเวลาอีกห้านาทีสิบเอ็ดโมงจะกลับมาถึง เมื่อท่านชวนก็ลุกเดินไปใส่กลอน ที่ใส่กลอนประตูเพราะว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามากวนเวลานั้น เพราะใครเข้ามากวนเวลาเที่ยวจะเกิดการสงสัยขึ้น เขาจะสงสัยว่ายังไงเป็นเรื่องของคนสงสัย ถ้าเวลานี้ไม่มีใครก็สงสัยก็เลยไม่พูดเรื่องคนสงสัย พอกลับมาถึงที่นอนก็เริ่ม จับอนาปาพอจับพับลมทรงตัวปุ๊บ ก็ไปกับท่านท่านก็พาไป พาไปดูร่องภายใต้แผ่นดิน ต้องพูดกันถูกว่าร่องในแผ่นดินไม่ใช่ใต้แผ่นดิน เพราะโลกนี้ฝรั่งเขาบอกว่ากลม ไทยก็บอกว่ากลม ในเมื่อฆราวาสบอกว่ากลมพระก็บอกว่ากลม จะได้ไม่ขัดคอกัน แผ่นดินนี้มีความหนาเท่าไรก็ไม่ทราบสุดแล้วแต่ตำราของโลก เขาวัดกันจริงๆเขารู้จริงนักวิทยาศาสตร์นักธรณีวิทยาก็ยอมรับ ว่าเขามีความรู้จริง หลังจากนั้นแล้วก็ไปชมสถานที่โพรงดิน คิดแรกคิดว่ามันจะเป็นโพรงเล็กน้อย ความจริงแล้วมันจะพูดว่ายังไงดี จะบอกว่าเป็นถ้ำถ้ำมันก็มีจุดจบ จะบอกว่าเป็นคลองคลองก็ไม่มีแม่น้ำ เอาถือว่าเป็นโพรงดีกว่า โพรงของดินเนี่ยมันจะยาวเหยียดไปทั่วโลก แล้วก็แยกซ้ายแยกขวาแยกขวาแยกซ้าย ไม่ใช่เล็ก บางแห่งกว้างถึงหนึ่งโยชน์ บางแห่งกว้างถึงเจ็ดโยชน์เนี่ยก็เป็นทะเล บางแห่งก็แคบบางแห่งก็กว้าง มันก็ไปเข้ามาอย่างนี้ ก็แยกไปแยกมาแยกมาแยกไป ดูตามผืนจริงๆตามเส้นใหญ่มันก็ทั่วโลกชนกัน แล้วก็มันยาวไปทั่วโลก แล้วก็จะมีเส้นย่อยๆเส้นย่อยก็ไม่น้อยที่เป็นขนาดแม่น้ำใหญ่ๆกว้างประมาณหนึ่งกิโลเมตรบ้างเกินบ้าง แคบมานิดหน่อยบ้างที่แคบกิโลเมตรหายาก และก็เป็นซอยอีก จีปาถะไปเลย รวมความว่าร่องใต้ดินเนี่ยมองแล้วไม่มีน้ำเจิง จะหาน้ำเจิงอย่างแม่น้ำไม่มีก็เลยสงสัย ว่าน้ำไปไหนหมดแต่ไม่ได้ถามพระ สิ่งที่ไม่ควรถามก็ไม่ก็ไม่ถาม ไปถามเข้ามันจะเกินพอดี แต่ว่ามองไปพื้นข้างล่างหมายความเป็นใต้ส่วนต่ำที่เป็นพื้นดิน พื้นดินส่วนต่ำไม่ใช่ดินแข็ง มันเป็นดินเหลวเป็นเลน แต่เลนนี่เป็นสีน้ำเป็นน้ำเดือดมันเดือดหนักจริงๆอย่างใครเคยไปสวิตเซอร์แลนด์นิวซีแลนด์บ้าง ถ้าไปที่นิวซีแลนด์จะเห็นโคลนเดือด โคลนเดือดมันก็เหมือนกับที่นิวซีแลนด์ก็เหมือนกับเดือดภายใต้พื้นพิภพ ที่เป็นร่องใหญ่ของโลก แต่ว่าภายใต้พื้นพิภพแต่มันเดือดหนักกว่า กำลังสูงกว่าโตกว่า ให้กับบางส่วนก็เป็นน้ำพุ่งโชดโชยคล้ายๆกับนิวซีแลนด์ พุ่งฟูดฟาดฟูดฟาดฟืด ไอ้น้ำพุ่งเนี่ยไม่มีเวลาเนี่ยมองไปที่ไหนก็พุ่งกันไปสวายเป็นน้ำพุโส แล้วก็ไอ้ส่วนเดือดต่ำๆก็มีพระท่านก็เลยอธิบาย ว่าไอ้น้ำที่เดือดนี่ ในเมื่อเดือดขึ้นมาแล้วมันก็ลอยตัวตัวนี้มันก็จับเป็นกำลังของลม ที่กำลังของลมส่วนนี้มามากๆเข้าก็มีการก่อตัว เมื่อมีการก่อตัวก็มีการเคลื่อนไหวแรง มีการเคลื่อนไหวแรงก็ทบส่วนใดส่วนหนึ่งตอนใดตอนหนึ่งของโพรง ตอนนั้นจะเกิดแผ่นดินไหวแรง ส่วนใดที่เป็นส่วนปลาย ก็จะมีความรู้สึกน้อย เอาอย่างประเทศไทยนี่ก็แล้วกัน ความแรงอย่างนี้ยังไม่เข้ามาถึงในประเทศไทย แต่ถ้าว่าย่องเข้ามาเยี่ยมประเทศจีนแล้ว ลองนั่งลืมตาหลับตาหลีตา เหล่ตาม คิดดูทีว่า ประเทศไทยกับประเทศจีนใกล้กันหรือไกลกัน ในกระแสลมที่จะพัดมารวมตัวกันในประเทศไทยมันยากนักเลย นี่ไม่ได้พูดให้กลัว พูดให้ฟัง ปมาโทมัจจุโนปทังความประมาทเป็นทางของความตาย อัปมาเดนะสัมมาเดทะท่านหลายจึงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ถ้าเราไม่ประมาทพร้อมโดด แต่ว่าแผ่นดินถล่มจะโดดไปไหน โดดจากบ้านก็ลงหลุม อยู่บนบ้านก็ลงหลุม ทีนี้ทางที่ดีก็ถามธรณีวิทยาเขา นักธรณีวิทยาอาตมาก็ไม่รู้จักใครรู้จักดอกเตอร์ปริญญากับเมียว ถามสองคนนี้ก็ได้ว่าส่วนไหนของประเทศไทยที่มีดินเป็นโพรงบ้าง แล้วก็ดูว่าโพรงมันจะหนักไหม อาตมาก็ขอยืนยันว่าประเทศไทยที่มีดินเป็นโพรงอยู่เยอะ ไม่ใช่น้อย และก็เป็นโพรงที่น่ากลัวอยู่ก็หลายจุด หลายแนว แต่รวมความว่าบรรดาท่านผู้ฟัง ฟังแล้วอย่าเพิ่งสะเทือน ดินที่เป็นโพรงนี้อยู่ลึกมาก ทุกประเทศก็อยู่ลึก ประเทศไทยส่วนที่ตื้นก็มีอยู่นิดหน่อย อย่างชายเชียงใหม่ต่อชายแม่ฮ่องสอน แล้วก็เลื่อยมาถึง น่าจังหวัดอะไรจังหวัดแม่สอดแม่สอดนะอำเภออำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และจังหวัดแพร่ชายชายป่า อันนี้มีจุดตื้นขอบอกเฉพาะจุดแต่มันมีเยอะแยะ เอาเฉพาะจุดเป็นตัวอย่าง แต่คำว่าบางก็ไม่ใช่บางมากไม่ไม่ไม่ใช่บางมาก ยังมีความหนาเป็นกิโลกิโล สามารถต้านทานภูเขาอยู่ ยังสามารถต้านต้านทานน้ำหนักทั้งหลายอยู่ แล้วแถวกาญบุรีจะมีไหม รอยโพรงชั้นล่างกาญบุรีก็มีผ่านไป แล้วก็เลื่อยไปออกโน่น มาริทวายโน่น อันใหญ่นะนี่ว่ากันอันใหญ่ เอ๊ะนี่พูดเรื่องอะไรมันจะเลยมาแล้วละมั้งเนี่ย อันใหญ่ออกมาริทวายแล้วก็มุดทะเลไป ไปขึ้นที่ไหนที่ไหนต่างประเทศช่างมันไม่เกี่ยวกับเรา ก็รวมความว่าพระท่านบอกว่า ลมที่เป็นไอน้ำมันมารวมตัวขั้นรวมมากๆก็มีกำลังพัดสูง มันก็ไหลไปไหลมาไหลมาไหลไปไหลจากทางโน้นมาชนทางนี้ไหลจากทางนี้จนทางโน้น ในเมื่อกำลังอัดตัวมันมากขึ้นมันก็มีกำลังแรง มันก็พุ่งเข้าพุ่งไปชนกำแพงด้านข้างด้านใดด้านหนึ่งของโพรง แผ่นดินก็ไหว แล้วก็ถามท่านว่าด้วยความโง่ ถามได้ว่าก็ในเมื่อร่องมันยาวตลอดโลก แล้วก็มีที่แยกมาก มันไหลถ้ามันไม่ไหลแยกเข้าไปกระจายตัวกัน ทำไมต้องมาชนให้แผ่นดินไหว ท่านก็บอกว่ามันจะมันจะมันจะกระจายไปไหน เมื่อต่างที่ต่างก็มีไอน้ำมันมีความร้อนตลอดกัน มีไอน้ำเหมือนกัน แต่ถ้าเปรียบเทียบท่านถามว่าในมหาสมุทร ที่มีกำลังลมตั้งขึ้นในมหาสมุทร เมื่อลมผุดขึ้นมามีกำลังสูงแล้วก็แทกบ้านเรือนเขาพัง ทำไมลมไม่ลอยตัวบนอากาศที่มี มีสถานที่กว้างกว่า มันไม่น่าจะชนบ้านชนเรือชนเรือนเขาพังทรัพย์สินเสียหาย มันน่าจะลอยบนอากาศ พอท่านพูดเท่านี้ก็มีความเข้าใจ ว่ากำลังของมันถ้ามันจะพุ่งไปทางไหนมันก็หลีกไม่ได้มันหลีกไม่เป็น ก็เป็นอันว่ามีความเข้าใจ เรื่องของเหตุแผ่นดินไหวก็มาจากไอน้ำ ไอน้ำที่ก็มาจากความร้อนของใต้ดิน เมื่อความร้อนมากน้ำชุ่มชื้นมีบ้างแต่น้ำก็ไม่มากเขาทำดินให้ละลายเป็นโคลน โคลนก็เดือดเดือดเป็นไอขึ้นมา ในบางจังหวะที่มีน้ำเข้ามาหล่อเลี้ยงมากๆความร้อนสูงก็พุ่งเข้ามาเป็นน้ำพุ ให้เป็นกระแสน้ำพุนี่มีกำลังไอสูงมาก ก็รวมความว่าเหตุที่ทำให้แผ่นดินไหวคือไอน้ำไอน้ำเมื่อระเหยมาแล้วก็กลายเป็นลม ลมเมื่อรวมตัวกันมากๆเข้าแล้วก็เป็นกลุ่มเป็นก้อน มีกำลังแรงแล้วก็พุ่งตัวเข้าชนกำแพง พุ่งตัวเข้าชนกำแพงของของโพรงในดินแผ่นดินก็สะเทือน ท่านจะมาพูดกันเรื่องแผ่นดินถล่ม ก็เหลือเวลาหนึ่งนาทีเศษ ก็ขอสรุปเป็นธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสักนิดหนึ่ง ว่าโลกเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง เราอยู่ในโลกที่ไม่เที่ยงเราก็เป็นคนไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนท่ามกลางมีการตายเป็นที่สุด ทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่จะคิดว่ามันเที่ยง หามาได้แล้วมันก็หมดไปที่มันไม่เที่ยง คนรักสัตว์ที่รักของที่รักจะคิดว่าจะอยู่กับเราตลอดไป ก็รวมความว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่อยู่กับเราตลอดกาล เราต้องจากจากกันสำหรับการคือหนึ่งของจากเราหรือเราจากของ นั่นหมายถึงของหมดไปก่อนเราตายหรือเราตายก่อนของหมด รวมความว่าทั้งหวังยังหวังการเกิดในโลกก็ไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์จะพบแต่ความไม่แน่นอน ความสุขจะเกิดได้จากผลคือความแน่นอนเท่านั้น ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหวังนิพพานเป็นที่ไป คนหวังนิพพานก็คือหนึ่งรู้จักการให้ทานเป็นการตัดโลภะความโลภทีละน้อย สองรู้จักการรักษาศีลศีลมีเมตตากรุณาคุ้มครอง เป็นเหตุตัดโทสะความโกรธทีละน้อย สาม ภาวเจริญภาวนาเพื่อตัดโมหะความหลงอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อทุกท่านปรงใจได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นคนเข้าถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระมหามุนีคือพระพุทธเจ้า ในที่สุดทุกท่านก็จะมีความสุขจะมีเหตุมีผล เอาละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเวลาเหลือไม่ถึงครึ่งวินาที ก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี